นี่เดี๋ยวตัวหนึ่งร้อยน้อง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 พี่น้องนี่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 เห็นแต่ตัว ตรวจได้ปะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องครับบ่ได้ปนได้เกี่ยวเด้อพี่น้อง นั่นละมันอยู่น้องสั้นละแนวอยู่แนวกินน่ะ
โอ้ยเด็กแม่งดา
นานยังว่าตัวเอ
นั่นน่ะเห็นบ่ เอ้ย
้ย
เอ้ยเบิ่งแม่
ป้าด
เจือบปะเดียว
แม
ถึกมองถึกมอง่
แม่ สีพุ่นแม่
เอาส่วนเอามันบ่ได้ไปไกลดอกมองได้เฮาบ่ทันได้สอนนั่นน่ะส่วนบึบ
3-4 ตัวนี่ละ ไปใส่ละตัวหนึ่ง
พี่น้อง มันออกตัวนั้นมันผลงานพี่น้องมันเต็มกุอยู่
หมานครับ สวัสดีครับสวัสดีช่วงสีแรงๆครับพี่น้อง มาเลยครับ หากินน้ำ นะครับแถว น้ำหงเขาเจาะไอ้แกครับพี่น้อง มาหากบหามันจะเต้าพี่น้อง
จ้าแม่น้องไอ้จ้า
หาได้เอา
มาสอนแม่งอัน
จ้าแม่น้องมากินจ้า
นี่น้ำกันให้เจ้าล่ะพี่น้อง
เอาไปทางไหนระบาลจำเจาะทางไหน
บ้านจำจอแล้วไข่แล้วพามาซื้อๆ
โอ้ย
โอ้
แล้วอันแล้วไข่หลายมือแล้ว
อ๋อ
แล้วพามา
มาบอกนะถ้ามาสอนเนี่ย บอกไว้เถอะ
เพิ่นเป็นมาผีเด้
พี่นี่แหละแม่กีเต้า นี่แม่กีเต้าขวัญพี่น้องเอ้ย มาครับพี่น้องมา สอนแม่กีเต้าสอนเขียนเจ้าหน้าน้ำกันเด้อครับมื้อนี้ ทางไหน เราเบิ่งเลยครับพี่น้องถ้าได้ไปตำไปป่นไปแก้วครับ สะสมไปเรื่อยๆครับพี่น้องคนละตัวสองตัวสิค่อยได้ไปดอกพี่น้องเลย มาบ่ได้หลายจักเตียพี่น้องบาทแรกบาทสองบาทสามไม่ค่อยถือครับพี่น้อง มาเด้อครับเพื่อนครับสู่หมองสู่บอลครับพี่น้อง
โอ้คุณป้า
ไม่ยังสิมันกลัวล่ะ
งาน นี่ยังบ่น้ำยาสร้างคน ถือว่า
ถือตัวแหลกแหกมัน
นี่ยัง
จะเตา
ที่เตาตัวแรกโอ้ใส่งอมๆมื้อนี้ไม่ตู้บ่ได้มากครับพี่น้อง
เรายันนั่น
ฮะ สอง พยานบักแดงน้อยไปอันกินบักแตงโม
ไปกินบักแตงโมเฮา
อ๋อ ตัว
ยาย่านนั่น
ปูนสองตัว
สอง
สองตัวแล้วเด้นั่น
ยาย่านนั่น บอกกันแดงน้อยบอกกันนาเมาไปกินแตงไป
อ๋อ
ยามแตงขนาดปูรุดบ่อยู่ไปใส่หนัง
มาพี่น้องมาครับ สายปนสายเกียวมันกินเตาปนใส่แมงดาไว้มันคักเลยพี่น้องมันกำลังขึ้น ปุ่นขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ยำดีๆยำแตกๆยำแตกๆให้ต่อเฟี้ยงลมเพิ่นว่า ได้ปะ
ได้อยู่ไอ้เสย นั่น
งาน
นี่เขียนดิจ้าผมดินั่น
ได้แล้ว ใช่
นี่
งาน ไปได้นอนคือตีโดยพันเศร้าอีกตั้งนะบอกอยู่
เราหิวน้ำพะนะ
หิวน้ำ
งานขึ้นไป
หา
พามาซื้อ
นี่บ่ ได้ป่ะทางนั้นคือหาอืออาอยู่
จ้ะ ทางเดียวกัน
เอา พี่ทางพี่กำลังถือ
มันบินหนีปะ
แมน ไปบีบหนอกเอาน้ำใส่ยังหน่อย เอาละมันจะนักน้ำโพด
เอาขึ้นไม่ไหล
มันนี้ได้หูไปเลยมากพี่น้อง ถือว่า
ขอแยกหูไปประดับผ้า
หูประดับผ้า
นะตัวนึง
ใส่วะ โอ้กินจ่อๆก็ได้เว้ย
ไม่ต้องเฮ็ด ไม่ต้องเฮ็ดแห้ง
โอ้จึกจักจึกจักก็ได้
2 บาท 3บาทมันก็พุกตกขึ้น
มาทางพุ่นมา อันนี้ก็เป็นหน้าไฟเราพี่น้องหน้าบานจำเจาะอะไรพี่น้อง นี่เดี๋ยวตัวหนึ่งร้อยน้อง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 พี่น้องนี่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 เห็นแต่ตัว
ไม่ยังล่ะ
นี่กี่เต้านี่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 
เฮ้ยผีบ่เลย
นั่นเห็นปะ
เรื่องเอาสิเอา
เอานั่นลอยไปใส่ละ
มึงกันนะคอยชวนเอากัน
เอา ตรวจได้ปะ
ได้อยู่ขั้นโซ่พร้อม
งาน แต่ขั้นสูมันดี
เอาของ
หมุนมาคอไม่แจงมันละพี่น้องเลย
เจ้าแม่งอัน
ลงไปสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มาเด้อมาเด้อพี่น้องครับบ่ได้ปนในเกียวเด้อพี่น้อง ปน
ไว้นั่น
ได้ปะ
วาง
นี่คือหมานแท้
จะเจาะลงไป
สั้นเดียว
ว่ามีว่าสิเนี่ยช่วงขึ้นมาแล้วหาว
นี่กับมันเนาะพี่น้องเนาะ ปน ปักลงไป นี่
กัด
ปักลงไปมื้อนี้
มาคือกระเทียมเด้
มาสองสาวครับ
มาคือกระเทียมหลาย
คุณเจ้าของหน้าเป็นซีบอยซีบายอยู่คุณพี่น้องเลย ยังสิไปพากันเจ็บยายามเวียนจีพากันเลี้ยวเบิ่งคักแท้
โดนบ่ได้มันสิออก ถือว่าเอา หมูขาดพี่น้อง
ถือว่า
ตัวนึง เจ้า ต้องเป่าเอาของสันมันออก
คุณเท่าลองๆนี่นี่นี่
ไป
นี่ละนี่นี่นี่ถ้ามันขึ้นมาว่าหัน
เนาะ
นั่นแหละ เออนั่นละแค่นั้นละ เอาตำด่ากัน
อ๋อนั่นนั่น
ได้ปะ
บ้าปุ๋ย
มาว่าตัว
ต้องไม่เจ้าทั้งไม่คนโต
ทั้งสั้นแล้ว นี่พี่น้องสะสมเรื่อยๆครับเริ่มได้ไปเรื่อยๆตัว
คนโซ่สองโตคน
เอาเลยคันโซ่คันเซ่ก็เอาพี่น้องกัน มาพี่น้องมาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่สาวน้องน้อยครับวันนี้มาสองสาวครับพี่น้องยังมีหูจักหน่อยคุณอย่าดีใจเฉดจารณาครับพี่น้องสอนมาได้ก็ได้กินเพิ่นว่านั่ง
ปูมา
อยู่เฮียนก็บ่ได้กินมาได้แล้วพี่น้องเอ้ย เอาหาเขาก็ได้กินแล้วพี่น้อง
ทั้งอยากสอนทั้งว่าสิออกลูกพี่น้อง
เออ
ก็เลย
มาสอนก่อน
สองจิตสองใจ
ถ้าได้ไปปนไปแก้ว
แม่น
เอาเดี๋ยวก็คน
เอาขิงมา
เอานั่นละมันอยู่น้ำสั้นละแนวอยู่แนวกินน่ะ ไปกี่ตะพอตะแม่เฮากับขัวกุจีนี่แล้ว มาเด้อมาเด้อมาเด้อนะทำ มา เอาวิ่งมาวิ่งมา
พ่อบ้าปุ้ย
ทั้งสั้นแล้ว
สองคนนี้
เดี๋ยวสิมานไปทั้งสั้นละ
ถือต้องเฝ้าเอา
เรื่องปลา
จังซั่นเอ้า
ใส่คือว่าสองออก
บ้าปุ้ย ขาดขาด
นี่ยังขาด
โอ้ยเนาะขาด
เดี๋ยวโต๊ะเก่ง
ลักออกซ้ำ
มันยังขาด
เสือบ่ได้จังเฝ้า เดี๋ยวนี้มาสิงมา
อ๋อ ปุ่นพี่น้องไอ้เรียนใจกับยาบอยู่เฮ้ย
หนึ่ง สองสาม
ปุ่นอยู่สามตัวตัวนั้น ปา
ตัว
ดพี่น้องเลยเอ้า
เอ้า
ออกซ้ำโอ้ย
บ่ออกไปอยู่
มือกาว
มักส่วน
ใบบักเตี่ยตัวประมาณแม่กี่เตาไง
มันแม่งด่า เอามาเก้านี่ดอก
เลาะลงเรื่อยๆ
เพราะว่ามันถึงโฟกขึ้นเรื่อยๆนะ
แม่ ปุ่นผู้ให้กำลังใจกำลังมาเลยพี่น้องเลย
เราไข่เราก็มาส่งกำลังใจนะ
ว้าย บ่มีแนวอื่นเตียงไว้ตีนะถ้ำ วิ่งบ่มีแนวอื่นเตียงไว้ตี
เก่งหยัง
หันคอยได้สอนบาซี่บาหาผู้เนี่ย แม่น คืออยู่ อย่าว่าใส่เถอะ
ไปหยัง
ไปโลด
ไปหยัง
แล้วเดี๋ยววิ่งมาให้ แล้วผมมายางมาให้พะนะ อย่าว่าใส่เถอะสะดอกไปเอามาโลด พูดพี่น้อง
แก้วตัวนึง
เจ้าของหน้าเพิ่นมาแล้วพุ่นน่ะ ว่า เจ้าของหน้าเพิ่นมาแล้วพุ่นมาหาสำรวจ
มาน้ำกันนั่นล่ะ
เย่ <laughs> ฮะ
มาน้ำกันนั่นล่ะ บ้านจำเจาะ
เอาละตัวก็เอาละ โตสองตัว
สะสมไปเรื่อยๆคือ
เราสอนบ่ได้เราไข
เราบ่มีแห้งเรามาให้กำลังใจ
เราก็ มาส่งกำลังใจซื้อๆ
นั่นเขาอีกแล้วว้าลอยอองลองลอง
เขาอีกแล้ว แต่เจ้าของหน้ามาก
ส่วน
มันส่งเขา
นี่แหละพี่น้องฉายาบ้านจำเจาะ ส่วน ขายว่ากระเป๋าเนี่ยหัน
กระเป๋าเฮ็ดงาน
เตี้ยว่าจะขอซื้อจัก 200 ซั่นละ
เอาทำงานเยอะ
แต่ว่าคันสิขายก็สิขายให้อยู่กระเป๋าเนี่ย
อ๋อว้าวขายแต่กระเป๋านี่
เตี้ย มันหยังคือ
อุ้ยได้ยังล่ะ
อุ้ย
จักก็จะตกใจหยังนี่ดิ
พูดอ่ะ
คุณ
เออน่ะเฮ้
ว้าว
ย
ที่แล้ว
บาดสิ
ทำหน้าออกมาแต่นอวิ่งนี่
ส่วนยาวบ่ได้ ส่วนจังสิอ้วนนั่นน่ะเห็นอยู่
ป้าคุยอัน กวดไหมขวดไหม
ส่วนยาวบ่ได้ต้องส่วน
ขวดเอา
จังเลยขวด
เนี่ย
เอาแล้ว
ว่ามันเสียกลามลิงกันวะคุณ
ตั้งอัน คือสั่น
บ่จัง
จ้าลงเข้าไปจ้ะ
เฮ้ย แม่น
เอาขวด
ขวดจ้ะ
เออ
เอาขวดล็อกเบิ้งเออเอา
จ้ะ
แต่ว่าสีเขียวๆเนี้ยที่เห็นจ้ะ
เนี่ย
มันหลานนะ
มันนั่นข่อยมาได้หลายๆก่อนได้เงินขวดแล้วข่อยก็ถือกิ้งไข่เท่ากัน
เออยอดสอนมากี่เตากันบ่
อันนี้คือลีลาการสอนแม่กีเตาได้อพี่น้องอย่าสิคิดว่า
นั่น
บ่ได้หยัง
แม่นหยังเด้อ
เออ
โอ้ยเด็ดแม่งดา
นั่น
นั่นน่ะเห็นบ่
ว่าตัวเฮ
เอ้ย
้ยคุณ
น้องแมงดา
เอาไปใส่ก็ไปโหลดแมงดานี่
เถิกเถิก
เอาไปตำใส่อันแก้วปลาแดกให้พ่อน้อยตัว
นี่ เอาอันนั้นออก
เฮ้ยคักกว่าหยังหอมแล้ว คุมเมฆเลย
ถืออยู่เด้ล่ะ
เถือกยุ่นบ่ มันกำลังขึ้น
ถืออยู่ มันสิบ่ถือ
บ่หยัง
บาทละสองบาทละสามอยู่
นั่น ตัวหนึ่งอยู่
อ๋อ
โอ้สายบ่มี ตัวเดียว มันคือลอยหลงเลงเขาอยู่
โอ้ยมันบ่เข้าวิ่งอีหยังบุ่นน่ะ
เอาเข้า
โอ้ย นี่ละวิ่งแตงจะว่าจักสิ
วิ่งแตงอ่ะ
นี่ล่ะ
แม่น
วิ่งสิ่งอ่ะ
วิ่งสิ่งได้นี่ เบาดีเด้บาน
มันเบาน่ะล่ะกูเจ้าบังหล่อมันเบา
นั่นแหล้วขอบมันก็เขาเฟี้ยงง่ายมันขอบแข็ง
ว่าหักขาติปะบ่
เฮ้ยสิหักว่าให้หยัง น่ะ
มันบ่โดดออกได้ดอก
อ่ะ ปุ่นการเบิ่งของแปลกพี่น้องเลย
นี่
เพราะหันงูมันโดดเข้า
กำลังใจโดน มันละ ส่วนบึบ
งานมาเถอะเนาะวิ่งเพิ่นจะเอาหมดก่อน
มันตกขึ้นอยู่เด้
เพิ่นเด้เพิ่นได้ไปดอก
มื้อนี้พ่อเฒ่าอยู่บ้านเด้มื้อนี้
บ้าน
นั่นบ่ได้ห่อเขามาเรียกพ่อเฒ่า
เพราะว่าลูกสาวเพิ่นมา
สาวเพิ่นมาติแหมเสร็จแล้ว
หันมันบ่อนขึ้น
นี่พี่น้อง
นั่นมันบ่
นี่ละบาทสองบาทสาม
พูน พูน
โอ้มานอยู่
สั่นแล้ว
มาสวนยาวด้วยสวนขั้ว
จอกจอก
ตอนจอกๆเฮ้ย โอ้ยกินง่ายโพดสิงุ่มมาวันนี้แหม
เอากูเหยียบ
โอ้ย กิน
กูบ่มีเหวียง
เดี๋ยวน่ะถ้าไปเอาอยู่
ตัวเดียวคันสิถือก็สองตัว
สั่นแล้ว
อันนี้สิบ่ถือเฮ็ดยาวปานใดก็บ่ถือ
อ้าว
อันยามสิถือ
เท่าไหร่วะ
จอกลงไป
8 8 9นี่ละเย็น
เลยเนาะมากเลย
สอง
บ่แม่นถุงธรรมดาเด้แล้วเอาด้ามเสียมตำพร้อมนะ
โอ้ยขิงว่า ขิงว่าอีหลีตัวนี้
เอามันอยู่น้ำจันละ
อีกสองนะ
นั่น
พุ่นน่ะ
ก็หากินน้ำขี้งัวขี้ควายนั่นล่ะแล้วขี้ตะปอตะแมวก็หากินน้ำมันนี่ล่ะ
แม่นกบก็อยู่นำกันกองขี่เด้
ขี้นี่ละแม่น
โอ้ย
เอา
ไม่ว่ากัน โอ้ยหยัง อีหลีเด้ กบก็อยู่นำมัน กองขี่ดีดี
ใส่ละแม่กีเต้าแม่กีเต้าเอ้ยผู้สาวมาแล้วเด้อสิมาก็มาเด้อบัด
เออจั่นแล้ว
วาง
แม่กีเต้า
ยินบ่ผู้สาวมาแล้วเด้แม่กีเตา
วางซั่นติ
วางสั่นหลังได้ยินบ่แม่กีเต้าเอ้ย
เออ
เอามา
สิด่าหัวคน
เอาแล้วเอาทนบ่ไหวแล้วพี่น้องทนบ่ไหวแล้วพุ่นเนาะขนาดว่าไข่เด้อนี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งวิธีลาวเบิ่งกันนะบึ๊บเฮ้ยลอง
เฮ็ดจังซี่แหม
เออจำนั่นบ่วิ่ง
เบิ่ง
พ่อแม่นเจ้าพ่อแม่นได้บ่ได้โอ้ได้
ขาดที่เด้นี่ ได้นั่นได้นะ
ได้บ่โอ้เฮ็ดคือลาวนี่แหม
เฮ็ดจังได
แม่น
อ๋อเราขวดบับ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 
ขวดเอา
คุณ
มันลากกันเฮานั่น
เอาคุณที่ลาเพิ่นเอาวิ่งมาแล้วคุณเอาลองเบิ่งขวด
นี่เขาส่วน
โอ้
ก็ส่วน
แต่ว่าขาว่าแขนเลี้ยวมาทอกันหมดแล้วโลดพี่น้องเอ้ย เอา
เอาตัวเข้าไป
โอ้เฮ็ดจังซี่ล่ะติ
เอาบ่มีแห้งส่วน
เอ้ยขนาดว่าไข่เด้นี่
จังว่ามันได้บ่ได้แล้วเฮ็ดเบิ่ง
หามันท่วมก็ได้
ซื่อดอก เออ
ได้บ่
บัว
นั่น
เสียบ่นี่เห็นบ่ไปหม่องไม้หม่องที่เขาจะสอนคน
เออ
แล้วไปอีกคน
เอา
อีกส่วนหม่อง
ไหนลองมากันนะท่าน นี่ของแท้มาแล้วพี่น้อง ลองมากันนะ มากินเตาเอา
ครับผมนั่งกินเตาครับผม
เป็นจังได๋พากันลงมาพาแต่กระเป๋าใหญ่ๆแต่เดี๋ยวนี้อยากแต่เงินล้านเทียติเดี๋ยวนี้
งานอยู่ครับ
นะ ได้ปะ
นั่น
สอนนั่นละ
ลงนั่น นั่นน่ะพูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะลงมาพูด ผมไปเบิ่งเล่าแม่มันสอกได้นั่น
จากเราสอนพิสดารเนาะ
หูขาดเอาขึ้น
แต่ละเอียดหู
นั่นหูขาด
มันลมมันเฮ็ดยากไหม
เรากวดเอา
สองอัน นั่น
เฮ็ดยาก
สามตัว
สี่ผลได้เอีย
หูสั่นแหละ
สั่นแล้ว
ไม่ได้ชวดเนี่ย
อ๋อ
ละ
เดี๋ยวเฮ็ดจังซั่นล่ะเดี๋ยวส่วนเอา ส่วนบ่ได้กระตุก
สั่นร้อยเขาละตัวนึงให้ใบบักแตะ เดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปเลยนะ โอนมันเราเห็ดวาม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 เลย
ไปแล้วนี่ขาด
คือบ่
บ่ อันนั้นถือมันสิเต้า
สั่นแล้ว
สามพุ่นน่ะใส่จอกมาบัดเดียวสี่พุ่นน่ะ
ปลา
ห้าพุ่นน่ะ
เอาลงมาเบิ่งได้ไหม โอ้พอนะนกกระว่าอะไรหลายตัวโอ้พอนะ
พี่มันอยู่ทางพี่
เป็นได้นาถ้ำคือบ่
ว่าหาพ่อมันพออยู่ หน้าตาไม่กี่ตอเป็นยังไง
โอ้ย
โอ้เด็ดตัวนึง
แน่แห่งสั่นแล้วโอ้
โอ้
สั่นเริ่มมาไปเรื่อยๆได้บ่เนี่ย
ยังวะ
ปลาขอบยิงเข้าไปตะขัง
จังว่าตัวนึงพนะ
โอ้แห้ง
โอ้โหพอนกกระว่า
เอามาใส่วิ่งไป
ใส่
หาได้หยังปล่อยบ้างเถอะก่อน
อ๋อควร
ป
หากันของเล่านั่นน่ะ
อ๋อ
เขียนได้แค่ตัวนึง
มาส่วนบาทหา
ควร
เราก็ส่วนถึกมองก็ถือก็ได้
อ๋อ
นี่ละเอ้ยเบิ่ง จืบบัดเดียวแม่ สีพุ่นไหม
เป็นก้อนเลย
เอ้ยสีหาพุ่น
เอาโขนไปได้ซ้ำเอา
ถึกมองตัวนี้
ไปบาทเดียว
ได้หยังที่เต้า สวัสดีจ้า เอา ส่วนเอามันบ่ได้ไปไกลดอก มองได้เฮาบ่ทันได้สอนนั่นน่ะส่วนบึบส่วนบึบ ถูกบ่
นั่นน่ะ
ยัง ไปล่ะ แสดงว่ามันจะได้บวกนี่ล่ะคันพูดโอ้
งามยาก
เออ ฮะใช่
ควร
โอ้
ควรอ่ะ
ป้าเจ็ดตัวนี่บ้าปุ้ยป้า1 2 3 4 5 6บ่ห้าตัว
เออ
ห้าตัว
อยู่รอนี่ล่ะ
คือสิฝีมือดี
ว้าย
ฝีมือคักอีหลี
ควร
ตาดิพุ่นน่ะมันเหมือดอยู่พุ่นน่ะ
พี่น้อง พูดน่ะโอ้ยพูดน่ะแล้วแม่ประสิน
โอ้ย 6 7 8 พุ่นน่ะ
เอ้ก็ได้มาปุ๋ยจะเฮ็ดหมองเลย
พูดน่ะ เอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เฮ้ยมองนี่ล่ะข่อยเห็นนั่นนี่มานี่ล่ะ
เฮ็ดเฮ็ด อันนั้นมันนัดหมดไปน่ะ
ก็เอาไปกินแล้วก็ได้
เหมือดไป
เบิ่งดีๆกันน่ะยาก็ยังเห็นมันดำๆอยู่
ไปแต่ ไปแต่เด้อนะ
เนี่ยมันอยู่หม่องอันเนี่ยยำให้มันแตก
เดี๋ยวนี้จ้า
ยำให้มันแตก
เปิดทางเรายังตามไปเลย
นี่
ไหนล่ะ นี่จ้า
ปลาหมันบ่
โอ้ นี่ละอยู่มองเดียว
เยอะแต่แข็งแต่ว่าปุ๋ยมันล่าจานนั้นเอาส่วน
เห็นรถ
ส่วน <laughs> ส่วนเบื้อเผา ยันมันก็เล่าเพราะว่า บัดมันสิถือกบ่ได้เฮ็ดยากเด้
โอ้บ่ได้ฮอดบาทละ4ก็ได้บาทละ2ก็เอา
เออ
เนี่ย
เนี่ยแตกอยู่นี่มันแตกอยู่นี่
เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง
มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยลองเปิดเอาออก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 
เฮ้ย จอกจอกลงหน่อยๆนึงแหม
เร็วเร็วนั่นนั่น
สั้นพี่น้อง
โอ้ย ลองเนี่ย
ยังโดดหิวน้ำ
มันกำลังสิแตกไม่หยังไม่หยังเอาเอาเอา
นั่น
เฮียซ้ำเฮียซ้ำ
ออก
เฮียซ้ำ
มันเป็นหยัง
ท่านบ่ล่ะ
ปลาก็ตัวใหญ่แท้ปลาปุ๋ยเบิ่งแน่
บ่
ตัวใหญ่
แมงกีเต่า
เนียน
หอกหอก
แมงกีเต่าเถียบ
เออ
อ๋อเจ็บดิ
มันอยู่บวกนี่แหละยำยำยำ
ละมันออกไปข่อยยัง
ยำเอา
ว่ามันอยู่นี่ละเอ้า
มันอยู่นี่ละมันอยู่ได้ติบาทละตัวขันเท้าส่วนได้บาทละตัวสองตัวดิ
บ่ได้เฮ็ดคือเพิ่นเด้
แต่บาทก็บ่ล่าแม่น <laughs> บ่ได้ใส่ แห้งปานใดถือว่าแม่ว่าสิ
ถืออยู่นะ
เอ้ยน่ะเจ๊จ้าออกไปแล้วนั่น
นั่นสิจ้าออก เลยคือเก่า
ฮะ ฮะ
อ้าวเขาสิว่าเจ้าบ่ขายปลาแดกสิยาย
โอ้ย
เจ้ามาเฮ็ดอีหยังเขาอี
<laughs> เอา ถือว่าไม่ยัง
เฮ้ย ได้ปลาก็แม่งเก็ดเต่าบัด
ปลา
ปลาคอหน่อย
เอา
แต่ว่ามันตายได้ขันเอาไว้ก็อันนี้
หยัง
แม่งเก็ดเต่ากับปลา
ก็ปลา
ขันเอาไว้นำกัน
มันกัดกันสิ
แม่นอยู่มันกัดกัน
ถือบ่บ้าปุ้ย
โอ้ยได้แม่งได้นะ
เอา
นั่น
เอาเอาเอา นั่นแล้วนั่นแล้ว
เก็บเต้ากัน
มันกี่เต้าอีกมันกี่เต้าของมาปุ้ยถือบ่
กลับมาถือกิ้งไข่
ที่พวกหมาทำหน้าทำวะ
โอ
ได้แมงดาได้แมง้ดา
นี่เอาอยู่บวกนี่
นี่ก็มันเป็นรอยแล้วแต่ว่ามันของตัวหน่อย
ไม่ได้ไปไกล ไม่ได้ไปไกลเด้อนี่
ตัวหน่อยเอาพี่น้อง
ถือบ่
เลย
จักตัว โอ้สวดบาทเดียวได้พี่น้องสามตัว เอา จะมันสัก
นั่นน่ะ เอาไปได้ป่า ตายความ
ตาย
เทพวะ
<laughs> ยำมันไหลติ
จักแล้ว
ถือบ่บ้าปุ้ย
ตัวเดียววะ
นะยับสอนเง่า ล่ะบุญจวดบาทเดียว
คุณนะทำเราหากินบนน้ำปัง
เตหางุ่มติ
เลี้ยวสิ
ถือบ่ บ่บาทนี่
รอบนี้ถึงตัวเดียว
เอาตัวเดียวใครก็มาถือประมาณส่วนเทียเดียว
แม่งบ่หลายแม่
เอาต้องส่วนเอาเอา
เอ้ยจะไปกี่ข้านเราบ่นะพวกน่ะ
ไม่ยังล่ะ เอ้ยยังสั่นแล้วมันอยู่บวกนี่ติ
พวก
ป้าพี่น้องน้องเนี่ยพุ่นน่ะ
บ่ผ่านดอก
ว่าข้านดอกว่าแต่มันถือเอา
มันถือรถนะ
เซียวอยู่ที่ได้หลายปานนี่
เอาตัว <laughs> พี่น้อง ออกวิ่งเราก็จะเอาไปตำมันคักมันเนี่ยแต่พี่น้องมึง
ว้าย ปา
เฮ็ดเนี่ยเปล่าปุ้ย
ด ขนาด ขนาดเก็บใส่คูแล้วเด้นี่
เอ้ย
เบิ้ลแล้วเบิ้ล
โอ้ยเนี่ยบ่
อ้วน
มันคุย
ยพุ่นเอาเจ็บใส่บ่เนี่ย เอาปัด
เขียดเจ้าหน้าบาทละ3 ตัว
โอ้เฟี้ยงกันไร
บัดละสามบัดละสี่
เฮ้ย
มาเถอะมาขอนอยู่นี่ตีค่ะน่ะ ขอนอยู่นี่ละ ถูกบ่
ถือ
เอ
บาทละสองสามตัว
้ย เอานั่นล่ะ มันคือบาทแล้ว เราเป็นผู้เตียน ตีน้ำตีเพียงให้มันแตกให้เด้นั่น
กินน้ำกันนะพี่น้องค่อยแห้ง
เราเป็นผู้ตีเพียงให้มันแตกให้มาหยังมาปุ้ย
ฟังปื้อๆอยู่หุ่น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 
ไป ป้าคือสิมันค่ะเก็บมาปุ้ยป้า
นั่น
แห้งดีเนาะ
พี่น้อง โอ้แห้งดีอีเหลียมันจะออกมาเจ็บเอาก่อน มาเจ็บเอาก่อน ไม่เฝ้าบาทเดียวนั่นละส่วนเอาเลยเก็บเอาก่อน พี่น้องอ๋อ มันที่เจ้าคนน่ะ
หมูนี่มาท่านยังไงเด้นี่
ไงดอก
ถือนมมามันกิน
อันนี้ยังจังน้อยกัน อ๋อมันยาวเลยเด้อพี่น้อง <laughs> มันนี่ผู้สอนหลายจังหน่อย <laughs> โอ้ มันแตกด้วยนี่เพียง
เฮ้ยมันอยู่ใส่เฟี้ยง
ถึกปะ อีกแค่ตัว
3-4 ตัวนี่ละ
เอา พี่น้อง
ไปใส่ละตัวหนึ่ง
มันออกตัวนั่นมันออก
มันเป็นผาดางเจ้าขาดตีใหญ่มึง
แมน วิ่งขาดวิ่งใหญ่ขาด
สมในเด้อเนี่ย
สิไปสอมอยู่ เอา
พูด
ถึกบ่บ้าปุ้ย ไหนน่ะ
โอ้ย
พูด
ไหนบ้างน่ะ
พอแห้งแม่เขาตำตู้เดียวเว้ยนี่ก็ลายคือกันเด้อใหญ่
พี่น้อง หูแห้งเอาบุจวดบาดเดียวทีนี่
เออ
เอ
แม่น้
ยพี่น้องจวดบาดเดียวลงไปบ้างขันน่ะเย็บแล้วบ้างขันเอาขึ้นมาบ้างท่านนี่ โอ้ นี่แสดงว่ามันอยู่บวกนี่แล้วมันมาขอนลงมานี่
บ่ได้เศร้าเด้แต่ว่า
ทางมัน
บ่ได้
<laughs> ไข่ก็กินยา
นั่นละมันจังนั่นเป็นยา เหมือนบาละเสีย
มันคือกัน
หมูเขาอันพาไปหาหมอเขาสิว่าโอ๊ย
บ่
โอ้ยใหญ่มันออกหูอีกแล้ว
มันออก
โอ้ย
อันวิ่งมันขาด
หาห่าง
วิ่งมันขาด
มันบ่ห่างหรอกมันขาด
มันขาดคักๆแล้ว
ล้มอยู่โพด
<laughs> มันขาดว่าท่านหยิบมายังบ่ปุ๋ยได้บ่
ยังกัดมือ
แม่งจะเตาปัก
เยกโต
บัวเตะ
ฟาดหมด
แม่งจะเตาปัก
จะปัก
ปาดหลายตัว เราเห็นได้เอาไอ้ปุ๋ย
บ่ปุ๋ยแห้ง
สอนคือหมูนี่ล่ะ
บ่ปุ๋ยแห้งเนาะ
เอามันแห้งดีมันแห้งดี
แม่นได้แห้งดีเท่านั้นได้
เดี๋ยวมาข้ามมาเฮ็ดหม่อง
มายังมาปุ๋ยแล้วเห็นหมองไว้ท่า <laughs> จนเปี้ยงแตกหมด เห็นหมองปวด เอา โอ้ ได้บ่ เฮ็ดหมอง มันจะดีจ้าแตก ถือว่าทางนี้
มันอยู่ตลอด
เอาอยู่หมองเดียวคักๆตัวนี่
บ่ต้องไปใส่
สามเหรอ
บ่ไปบ่ไปใส่มาใส่
เลยเฮา
สามตัว ใหญ่ๆ เจ็ดเต้าหอก ทำงานเป็นทีมดีดีว่ะ
เอามัน
ครับตัวมือเพื่อ
เป็นทีมกับใครก็ผู้เดียวอยู่พี่น้อง เดียวล่ะ เอาเจ๊จ้าสิออกได้บ่ปุ้ย
ขึ้นมาก็ได้มันอันร้อยขึ้นมาแต่อันนี้
เจ๊จ้าเจ๊จ้า เจ๊เต้า อีกบ่ เอาเจ๊จ้านั่นหลายตัวอยู่หลายตัวเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
แตก โผล่ออกฮะน่ะ
เอาขึ้นมันออก
ตัวหยกหัวแท้
มันเลี้ยวเห็นมีแม่มันก็ขาดเลยเนี่ย
นั่นน่ะ โอ้พี่น้อง
มันเกิดอีกากันนี่
นี่เขียวอีจ้าทั้งนั้นไม่เก็บพอ
เอา เดี๋ยวจ้ามันออก
นี่ สองคนได้ไง
โอ้
เพื่อนอ่ะ
เอา
โอ้ คิดแขนเราได้ปูนึงบ้านมาสวน
<laughs> แต่มันดีๆเด้อ เจ้าน่ะเฟี้ยงมุนเมิดพี่น้องมองนี่ว่าไปใส่ละมันอยู่อันในจุ่มนี่ล่ะ
แม่นมันโศกกับแสบเด้
ขอนมันบวกขอน
โศก
ลอยแล้วล่ะ
เฮ้ย
ยังถืออีกแล้ว
สอนไปได้ก็ได้บ้านนั่น
<laughs> เฮ็ดจังไดเอาติเออจ้ะมองนี่เขาท่านได้ยำได้นี่ สิยำลงสิฮะ ยำลงยำลง
เอาใหญ่อันนั้นจะสิว่าหาสติอันท่านยิงเจ้าน่ะ
ฮะ แม่พันบิงอ่ะสิได้เฮ็ดคือของพญาจารย์อยู่นี่ <laughs> มันเสียงแน่นเลย
จริงจังคักปานนี้ไหม
อาจารย์ละเฮ็ดจ้างดี
โอ้ได้หอดปลา
ฮะ
ได้หอดปลา
ปลาหยังล่ะ
คอ
โอ้เอา
เขาสิบ่ได้เลยสิบ้านเพียโตบ่เย่
ปลาหยังล่ะ
ตลาดนัดได้ไหมเนี่ย
ขายอ่ะโอ้ยให้มันได้กินก่อน <laughs> กินอิ่มก่อนพี่น้อง
ผู้ใดน่ะมันออกกันเห็นบ่
เลยไปแล้วก็เลยมาเตี้ย
<laughs> ได้กินอิ่มก่อน ได้หลายสิไปตลาดนัดเลย
เอาไปซื้อๆแม่ไปซื้อผัก
ติไปซื้อผักอ้อมใส่อันแกงใส่ติ
แม่
โอ้ยบักบวบก็มี
ผักเขาก็มี
บักอันนั้นเนาะก็มีบักอีหุ่มบักอันนั้นเฮาแกงใส่ใส่บัวใส่หยังก็ได้
เลยเด้อ เฮ้ยพี่แม่
ก็บักบัวมันได้สีสะเกียดตัว
เออ
ติ
บัวอ่อนครับ
โอ้
น่ะทำออกมาว่าของเสา
อ๋อแล้วเมียบ้านติ
เมื่อวาน
โอ้แล้วเมียบ้าน มันจะไม่ใหญ่ว่าได้บักพริกมาใส่เอามาให้ว่าซั่น
เอา
โอ้ พริกอ่อน <laughs> พริกเรางามงาม
พริกที่สะเกต
แล้วเอามาฝาก ศรีสะเกษให้พริกหยังบ่เล่า
สามตัวสามตัว
โอ้พี่น้อง สามตัว
แต่เก็บเต้าแม่เนี่ย ถ้าตัวใหญ่ๆ เฮ้ย นั่น
เอาไปใส่มาใส่หลายอยู่บวกนี่ล่ะพี่น้อง
ยองเอาอยู่นี่แล้ว
หลายครับ
แต่หัวข่อยออกลูกแล่นได้เลย
<laughs>
มาสวนแมงจีเตาแต่ว่าได้กินต้มหนังว่า
โอ้ยเดี๋ยวป้าพี่น้องเบิ่งกัน
เบิ่งไง
มาเบิ่งพี่น้องป้า
เฮ้ยไวมากบัดนี้
ดำเต็มถังเราก้าวเดียว
สามัคคีคือพลังของอยู่เด่น
ยังมาปุ้ย คิดดิ โอ้
ไปออกมา
ไปบัดได้ก็ได้บัดนั่นเนาะ ดีดีดีเหลีย
ไปเลยหลายแล้ว
<laughs> ได้หลายเด้ ส่วนบ่ได้ก็บ่พลาดจักเที่ยติโอ้ยบาทละสองบาทละสาม
วันนี้สอนเขาไหลจนหัวขาด
<laughs> อันพ่อแจงแล้วก็เศร้าเด้อ <laughs> เอาแจงลงไปแจงลงไปเนี่ยมันว่าไข่พี่น้อง <laughs> แต่ว่าเห็นแมงจิเต่าหลายแล้ว แห้งดีขนาด
ทำบ่ไหว โอ้ย
ได้หยังอีกแล้วงุ้มเอาได้นั่น <laughs> ขนาดงุ้มเอาดิ
เอาไอเอาไปสารงานต่อเลยเอา
ฮะ ขนาดเรางุ้มเด้
อาจจะมีคนฝีมือก็ข่อยก็ได้
<laughs>
นั่นน่ะมันออกอีกแล้วยาย
โอ้ยบิงขาด
โอ้ย
พี่น้องป้าต้องเขียนจะหน้าต้องอ่านแมงจิเต่า
อย่าออกหูเด้อเดี๋ยวปิดหูก่อนปิดหูกัน
เอ้ยระวังหูเด้อ เออยุ่มหูไว้ <laughs> พี่น้องยุ่มไว้ยุ่มไว้
วิ่งกับว่าเป็นใจ
<laughs> ยุ่มไว้ อ๋อนั่นคือดำดำ ดำดำคือเป็นแมงจิเต่าหลายแท้ ขึ้นมันกันเลยมันก็เห็นดำหลายเด้เนาะ จิเต่าหมดนั่นละคือ
เขาบ่เนาะพี่น้องเลย
ระวังมันออกเด้อเอายับขึ้นมาสูงๆเพราะว่าบิงขาด ถือว่า ดำเป็นโอ้นั่นเด้ถืออยู่ หลายตัวอยู่นั่น
ล่าแล้วเนี่ยพี่น้องครับ
มามา พ่อตัว
คุณเนี้ย ไม่บอกไร
<laughs> ล่าเลยผู้ขวดกับขวดดีดี
แม่น
บางผู้ขวดกับขวดดีเลย
นี่ละยังงานพิธีมึงเราเฮ็ดไว้อองของกันเถอะ
คันขวดก็ได้บาทสองบาทสามอยู่เด้
แมน ผู้ขวดกับมันไหล พูด จวดจวดอยู่
เอาละเอ้ย
<laughs>
นี่ยังกัด
ผู้ยำกับยำดีดีผู้ขวดกับขวดดีคัก พี่น้องเอา เพียงไหนเฮา
เฮ้ยคุณอ่ะ
มาเอาละ
เฮ้ย
<laughs> กินบ่เบิดบัดนี้
มา เอาเบิ้งพี่น้องครับ
จะลอกว่าสิกินอ่ะเอา
คุณ
เอ้ยผลงานพี่น้องเต็มคุอยู่
หมานครับ โอ้
เอ้ย
อ่ะหมานครับพี่น้อง อ่ะ นั่นได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับอิสานบ้านดงน้อยครับสำหรับคลิปนี้ครับมาสอนมันจะเตาสอนเขียนหน้าครับหมานลีครับพร้อมเจ้าของหน้าครับพร้อมบานจำจอครับสุดที่รักของเราครับ
เออ
เอามื้อนี้ไปก่อนมื้อหน้ามาไหมครับแต่ว่าคู่นี้สิมอบให้เจ้าของหน้าเลยเด้พี่น้อง
เออ
เฮ้ยก็สิใจดี
เออ
แม่น
แท้
บ่แม่นนั่นดอกแกง
บ่แม่นหยังมื้อแลงไปกินน้ำเหล้า
ใส่บักบัวไปเอาไปส่ง
กินน้ำเหล้า
แจงใส่บักบวบ
แม่จะเอาไปส่ง
เอออืม
กินน้ำกันค่ะพี่น้อง
อืม
แม่น
แซ่บๆน้ำกัน
สำหรับคลิปนี้ครับไปซ้ำนี้ครับสวัสดีคร
สวัสดีจ้า
ั บ